สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับช่วงเช้านะครับอยู่นิดนึงนะครับ ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับ ต่อให้จบนะครับสำหรับการพยากรณ์ภาพรวมนะครับ ของชาวลัคนาราศีกุมและลัคนาราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ อาจารย์ก็ขอแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมไว้ 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ใครที่ต้องการอยากทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจข้อความหรือรูปอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้แจ้งเลยครับว่าต้องการอยากทราบลัคนาราศีนะครับ แล้วก็แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้นะครับ แล้วก็แจ้งว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลลัคนาราศีที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณเองนะครับ ไปเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลการพยากรณ์ที่ถูกต้องและตรงกับตัวคุณเองมากที่สุดนะครับ สำหรับในข้อ1นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแต่ว่าต้องแจ้งข้อมูลให้ครบถ้วนตามที่อาจารย์ได้บอกไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าพิมพ์แค่4ข้อแต่ไม่บอกว่า พิมพ์เข้ามาเพื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นให้แจ้งข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ อยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อตามที่อาจารย์ได้แจ้งไปแล้วนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับข้อที่1 ข้อ2นะครับ ใครที่ต้องการที่จะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับกับทางอาจารย์ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือสแกน QR Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วจะมีขั้นตอนรายละเอียดแจ้งไว้อย่างชัดเจนนะครับ ค่อยๆอ่านแล้วทำตามขั้นตอนนะครับ จนจองคิวดูดวงกับอาจารย์สำเร็จนะครับ แต่ในส่วนของข้อ 2 นี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ 500 บาทต่อ 1 ดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ ในการตรวจดวงชะตานะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะนะครับ ในช่วง 17 พฤษภาคมจนถึง 25 มิถุนายน แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพสหัชชะนะครับในช่วงตั้งแต่ 26 มิถุนายนจนถึง 8 สิงหาคมนะครับ นั่นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับกัมมะกดุมภะในช่วงเวลานี้งานก็มีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าสามารถเดินหน้าต่อได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ หรือมี จังหวะที่เราจะต้องดูวางแผนงานก่อนหน้านี้แล้ว เราจะลงทุนในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า พูดสั้นๆง่ายๆเลยว่าเป็นโอกาสที่เหมาะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือดาวประจำตัวดาวราหูเองก็โคจรนะครับ ออกจากเรือนภพพันธุนะครับ ที่ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ โคจรเข้าสู่เรือนภพสหัชชะนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นทีวีโชค เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็จะมีกำลังนะครับ จากที่เคยแบบว่าเฉยเฉยไม่ค่อยมีแรงอ่อนแรงอ่อนกำลัง ตอนนี้ก็จะค่อยๆมีแรงมีกำลังขึ้นมานะครับ ที่จะลุยที่จะทำอะไรนะครับ จริงๆมีมาตั้งแต่ช่วงหลังจาก 30 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นมุมอันดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ที่จะลุยเรื่องงานให้เต็มที่ยังไงมันมีเกณฑ์มีโอกาสที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ทุกๆท่านนะครับ คราวนี้การงานมันมีมุมที่ดีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะลงทุนทำนู่นทำนี่ได้ขยับขยายได้ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปติดต่อเจรจา หรือ ไปหาโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆนะครับ ในช่วงเวลานี้มันก็มีเกณฑ์ที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ การเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรมาเป็นเกษตรนะครับ ตั้งแต่ช่วง 8 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 ไปจนถึง 18 เมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ กระดุมพระก็ชัดเจนครับ การเงินในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะมั่นคงมั่งคั่งนะครับ เพราะฉะนั้น คิดวางแผนงานก่อนหน้านี้ แล้วลุยลงมือปฏิบัตินะครับ พอมาช่วงมิถุนายน ยังไงก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีไปยาวๆในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายๆคลิปว่านะครับ ดาวโคจรมาได้มุมที่ดีขนาดนี้จะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วย อันนี้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนฟังแล้วจะว่าอ้าวทำไมของเขาการเงินไม่เห็นดีเลยไม่ค่อยดีเลยใจเย็นๆครับ มันมีมุมมีเกณฑ์ภาพรวมภาพกว้าง มีมุมมีเกณฑ์ที่การเงินคุณจะมั่นคงมั่งคั่งชัดเจนนะครับ แล้วชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยประจำปีพุทธศักราช2565เนี่ยภาพรวมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการเงินจัดอยู่ในเขาเรียกว่าในมุมของราศีที่มีเกณฑ์ที่การเงินดีนะครับในปีพุทธศักราช2565 ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้การงานไปแล้วการเงินไปแล้วคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับ ก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพพันธุนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ ตั้งแต่ช่วง 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนนะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ ในช่วง 15 มิถุนายนจนถึง 16 กรกฎาคมนะครับ ก็ถือว่าในมุมนี้ในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับ หรือความรักก็ดีนะ มีมุมที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้ว อันนี้คือการพยากรณ์แบบภาพรวม ถ้าท่านใดติดตามอาจารย์มาตลอดนะครับ ก็จะพอทราบนะครับ การเปลี่ยนแปลงความเป็นมาเป็นไปนะครับ ของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ รับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่าอาจารย์ทำการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ย 2-3 เดือนล่วงหน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้แล้วอย่างน้อย ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับแต่ละคนนะครับ ในการที่จะนำข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะครับ ไปคิดพิจารณาเพื่อไปประกอบการวางแผนนะครับ หรือการที่เราจะเตรียมตัวลุยนะครับ เดินหน้า หรือการที่เราจะเตรียมตัวตั้งรับในสิ่งที่เกิดขึ้นหรือในปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีไม่ได้เป็นมุมเสียอะไรนะครับ ในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้อีกมุมนึงนะครับ ถามว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สุขภาพหรืออุบัติเหตุในช่วงเวลานี้นะครับ ของชาวลัคนา ราศีกุมเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์มีผลอะไรไหม ก็มันก็สั้นๆง่ายๆนะครับ มันก็มีเกณฑ์นะครับ ที่จะมีเขาเรียกว่าในส่วนของช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่านะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีนะครับ มาเยี่ยมเยียนชาวลัคนาราศีกุมนะครับ อุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ เพราะว่าอีกมุมนึงอย่าลืมนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมเองก็มีดาวเสาร์โคจรมาเป็นเกษตรนะครับ อยู่ที่เรือนภพวินาศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปอ้างอิงในพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ ของแต่ละคนด้วยว่าจะส่งผลอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ดี หรือแม้แต่จะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุบัติเหตุนะครับ ก็ต้องมาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดก็จะชัดเจนมากกว่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ภาพโดยรวมมวลรวมนะครับ อาจารย์จะสรุปสั้นๆง่ายๆให้อีกครั้งนะครับ การงานนะครับของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2565 มีเกณฑ์ที่ดีสามารถทำงานสามารถลงทุนนะครับ แล้วก็สามารถขยับขยายได้ในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การเงินยังไงมันเป็นมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วง 8 เมษายน ปีพุทธศักราช2565 ไปจนถึง 18 เมษายน ปีพุทธศักราช2566 ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ในช่วงมุมนี้ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างปลอดโปร่งโล่งสบายสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ รวมถึง โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพนะครับ หรือแม้แต่นะครับ อุบัติเหตุในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ สู้ๆลุยงานให้เต็มที่ สิ่งที่เคยคิดเคยแพลนเคยวางแผนมาก่อนหน้า 30 มีนาคม ปีพุทธศักราช2565 และมันยังติดติดขัดขัดยังทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือรู้สึกอ่อนแรงอ่อนกำลัง มันก็จะส่งผลที่ดีนะครับ ตั้งแต่หลัง 30 มีนาคม ปีพุทธศักราช2565 มานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีจากนี้ไปยาวๆนะครับ เพราะดาวประจำตัวก็โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับ แล้วก็อยู่ใน เรือนภพสหัชชะก็ถือว่าเป็นมุมเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งดาวพฤหัสบดีก็นำหน้านะครับลัคนาตัวเองนะครับเรียกว่าเป็นป่าเป็นสุญญพาหะเพราะนั้นช่วงเวลานี้จะคิดจะทำอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นมุมเป็นอะไรที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ